สวัสดีค่ะครูบุตรนะคะขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะชื่อบุษบันลิขิตธีรกุลนะคะเป็นข้าราชการบำนาญค่ะวันนี้อยากจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับน้ำมันหอมระเหยของดูทาร่านะบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆนะคะเขาสกัดจากธรรมชาติแล้วก็ได้รับการรับรองจากสถาบัน ซี พี ที จี ซึ่งรับรองเกี่ยวกับการทำน้ำมันหอมระเหยเนี่ยว่าเป็นนะคะเพียวจริงๆบริสุทธิ์จริงๆนะคะเราก็มีความเชื่อมั่นนะคะบอกได้เลยว่าครั้งแรกเลยครูบุตรก็ได้รู้จักก็เอามาใช้แก้อาการอื่นๆนะก็โอเคมากๆเลยไม่ว่าเป็นสูตรดมทาดื่มต่างๆนะคะแต่ตอนนี้คุณอยากดูแลผิวหน้านะคะก็สืบเนื่องจากที่ครูบุตรไปเที่ยวมาหน้ามันก็จะเป็นสะเก็ดสะเก็ดไปอยู่กลางแดดมาค่ะอยู่ในเขื่อนอะบอกขึ้นมานะหน้าดูไม่ได้มันทั้งดำทั้งเป็นสะเก็ดทาแป้งไม่ติดนะครูบุตรก็ได้ตัวนี้มานะตอนที่ครูไปคลาสออยมาได้ frankincense เนี่ยบอกได้เลยมันเป็นแค่ราชาแห่ง oil เลยนะคือ King of Oil พูดง่ายๆว่าเขาบอกว่ามันดูแลผิวหน้าแล้วก็อื่นเยอะๆครูบุตรก็จัดมาเลยนะถึงจะแพงนี่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็เอามาผสมในน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของบ้านเราแต่ก่อนครูยังไม่มีครูบุตรยังไม่มีน้ำมันมะพร้าวของดูทาร่าเนาะก็มาทาวันแรกประทับใจมากมันฟูขึ้นอุ้ยมันดีแล้วก็โอ้โหใส่ใหญ่เลยนะเพื่อจะให้หน้ามันดีขึ้นปรากฏว่าโอ้โหหน้ามัน burn เพราะอะไรฮะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเข้มข้นมากๆหยดหนึ่งเท่ากับชายี่สิบแปดถ้วยครูก็มาแก้ยังไงก็เอาลาเวนเดอร์ใส่เข้าไปนะให้มันอ่อนโยนมากขึ้นมันก็โอเคก็ใช้ก็ดีขึ้นนะแต่ตอนหลังครูบุตรมาเจออะไรฮะมาเจอตัวนี้ โคไพบ้าเขาก็บอกว่ามันดูแลผิวหน้าได้อ่อนโยนมากดูแลเรื่องสิวเรื่องฝ้าอะไรต่างๆแล้วก็แผลเป็นนะแล้วก็ คุณก็เอามาเลยฮะมา mix กับลาเวนเดอร์ซึ่งสองตัวนี้เข้ามาในไทยเนี่ยเขาจดลิขสิทธิ์เป็นอะไรฮะเป็นเครื่องสำอางคุณก็เอาเลยมาจัดดูแลหน้านะก็เอามาผสมกับอะไรฮะน้ำมันมะพร้าวของเราคือ coconut oil เนี่ยนะคะบอกว่า coconut oil นี่สุดยอดมากๆนะคุณก็เอามาผสมนะผสมในนี้แล้วก็ทาผิวหน้าดูแลมันก็ว่าดีแล้วนะแต่บอกเลยจะประทับใจอันไปเจอ Essence Oil เนาะของดูทาร่าบอกได้เลยว่ามันมีหลายตัวคุณจัดมาแค่สองตัวคือนี่จะเป็น cleanser นะไอตัวนี้เป็นไอตัวบำรุงกลางวันกับกลางคืนนะ มันเป็นอะไรนะอ่าเป็นตัวอะไรฮะ อ่า hydrate เนาะพูดง่ายว่ามันใช้ได้ทั้งวันกลางคืนก็สุดยอดวันแรกคุณบอกโอ้โหเปิดแรกก็ยิ้มเลยว่าเออเดี๋ยวมันต้องฟองนุ่มหอมแน่ปรากฏไม่ใช่เนาะมันจะมีกลิ่นแบบ พวกพืชต่างๆปนกันอ่ะไม่พึงประสงค์ของสาวๆพูดง่ายๆครูก็ใช้ทาทาแอนล้างหน้าไปเนาะแล้วก็มาใช้ตัวไอเฮดดิ้งเนี่ยก็พูดง่ายๆว่ามาดูแลผิวหน้าสองวันโอ้ยหน้ามันฟูขึ้นนะฮะร่องรอยก็น้อยไปแล้วบอกได้เลยนะอ่าเวลาขูดทาพอดูล้างหน้าเสร็จก็ใช้แป้งแป้งพับมาเนาะตบตบตบมันปิดแล้วแป้งมันติดไงแป้งมันติดหน้ามันก็ปิดริ้วรอยได้ดีมากๆเลยเพราะจริงๆอะสมัยก่อนครูก็แต่งหน้าเนี่ยแต่ว่าแป้งมันไม่ลงไปในลึกเพราะผิวหน้าเรามันหยาบไงฮะพอผิวหน้าเราเรียบมันก็ทำให้แบบไอ้และพวกที่เราทาไปปุ้งแป้งเนี่ยก็ลงเข้าสู่ผิวหน้าแล้วก็ติดทนนานบอกเลยว่าประทับใจมากๆนะถ้าใครใช้แล้วว่าประทับใจนะเราสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยแล้วครูจะมาแนะนำว่าสร้างได้ยังไงแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ